สบายดีทุกคนทางฝั่งลาวแล้วกับฝั่งไทยแล้วกับทางต่างประเทศเนาะยินดีนนต้อนรับเข้าสู่ส่งสองส่งไอน้อน้องสาวลาวขโมนเอาเนาะมื้อนี้แหละเอาส่งไอ้น้องกัสิมาติดตามนี่เพราะว่าอีกเนี่ยคืออยู่บอกันยากกินตามนี่นะตอนไปเดินมาตังกินกินตนังนี่ยังกะให้รู้นําเพิ่อนติเก็บเอาให้รู้ด้วยเพราะเพิ่นเ,รเ,รนะเพรปิดเพรใกล้นั่นน่ะมาตังนิ่คือ เคยทีนนั้คนเราเอาเขากะชให้เลยใต้ต่ำให้เลยเนาะต่ำให้เลยนี้เคเลยเขาจะสิน้กระดุอันมือกุสแจปิ่นจงไหเลยตายนะเซฟบอกเซฟบรูวผ่านเานย่าเนียนะตต่ำเลยนะเ้ยมันกหลขนาดน้ ใส่วางลายได้้านป้าไม่งวันกับลายจะแทะว ไม่น้อยน้อยแล้ไม่น้อยจะเกิดใหม่้ลเกิดใหม่คนเราโง่มอไปมองว่นมอ่มียคเมีมนาไปาเนี่หาขี้อยู่หอยเฮาน่แหละว่าหอยเฮานี่แหละเมื่อันมันก็เกิดี้นี่ยมอมาปะลูกแหลมมนีหาปะลูกไปหาเน่ยมาช่โไแกกระได เดแม่สลเอาแม่เีลอีแม oh, yeah> ่ลงมือเแกมากระถินให้ฮะเอากระถินเดซอสียแม่นำได้ซื้อท้าเงันเมินคุณคุณมาขายมีผู้โชกเต็มส่วนโยขายพักขายรวมตัวงูคู่กูคู่กว ไเลอใส่ใกผู้วิทย hi like, ์ตอกได้ส่วนของราปลูกเอาเองเต็ดไก่ก็เรียงเอาเองมีของเม่นเงินท่านี่ค <è> ่ะพ่อยน้ำไน่ติดใจแลนี่ปแดกปลแดกคพักเป็นยัไงักนี่กอีเมลคนปลูกเอกวดยามเอาจิงตามเลยไปเก็บเอาตัวของขึ้นถ อดไปเคสั่เตู้ค่อยเราค่อยทิพาเจ้าไปตรงหน้าโอ่ฟางนหรอาทอกไปหาไปเบิ่งทุ่งไห้ท้องหน้าหน่ยาหัอยากไปยุหอยไม่แรมที่องแเนาะนีจด้แม่ติแดงโซ่างนะ เออไอ้เบียรไปงั้นนะอยาเพิ one, ่งใ okay? ้โนนเ่อ่ะไ้น้องเาตินเวละตลออยากเบิ่งส่งน้องสาวเราไปโซนยูบ่เนาะอันอยากเพิ่งแหละเขามีไลายคลิปให้เราในเด้ออันนี้มี

ประเดี๋ยงนั่นนึงมากลายประเดี๋ยงลหลายจู่เพมากปกห,าห้ใด่ในยหลายเพิ่มมหลายทังนี้เอิญประแดกัตั้งตั้งเันตั้งประเทศละเอิญมาต่าย,ย่างนอ ลืมปละฟังไทยลืปละแม่บอสถามลูกอ้ยลูกหะไอ้ไอ้ยุหะแต่อยากถามว่าทางฝั่งไทยเนาะเขาเอิ้อนมาจังใดยูคุณบังเอิ้อนยูปลาเด็กชนะอยู่ลาวเฮาเอิ้นปลาเด็กยูคุนสีเอิ้นแนวาได้เนาะสาวละสารเล่ากุ๊จักเนาะสาวล่ากุ๊จักทางฝั่งนั้นนะเอิ้นเอิ้นปลาเด็กวะเอื้อนมาจังใด ใช่หรออืมจะยากใส่มนาวไหน่าวะไหนอะภาว่าตยเด็กิดส้มส้มจะได้็นกินจกร่างดิจังัทีใส่ประเด็กประเด็กแล้วก็ตนใส่ลำตาน่อยนึง

แวบ,บนานแล้วแล้วต่ำมีกับไข่ลูกของเฮาน่ะเ่้ไม่ไปหามใครใแกะแล้วอตู้เบิ้ลหนึห่งเบิลไป ของนู้นของโัวเยเฮ้ยใช่นะมนีหละักนี่คะอืมอร่อยอร่อยอร่อยใจรู้ด้วยป้อนให้ก็ใจป้อนหัวหัวไปเอาใจกับหัวหัวคือได้ใช่เนาะ มาเดิมมาเดิมทางบ้าน,นมาเดิมกินมอยเดิมมาเดิมคนคนมเดิมใจมงโงซาใจบวกเลยแซบแซบแซบลูกสาวตํำให้จีนยากบวกตำแบบเราเรา ค่ะ้องพูดเอมาฟังหน่อยก็มันเอ็นข้างหน้าเนอะเมียนเป็นยังไงเนาะกจบแล้วเนาะคิด คลิปกิ่นตำม,มีกับอีแม่เนาะอีแม่เพิ่นว่ากินตำม,มี่แซ่บหลายตายตํำให้เพิ่นกิ่นมื้อนี้มาคอนี้ก็ขอขอบมุกข้บใจนำเออเออปลาปลาพี่พี่ทั้งหลายที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปส่งเอ้น้องสา,าวเราคำหม่วนของเฮาถ้าว่าในนี้มีเสียงหรือว่าพาะบทซับจีนกแต่ขอโทษขอภายนำหลายหลายเด้อ ขอโทษนำไปแม่พี่น้องลหลายๆเดอ้เอก่อนอื่นก่อนห้อชิจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดซับสไคร์กดติดตามส่งให้น้องสาวเราข้ามวนในเดอ้อเพื่อเป็นกำจิตกำลังใจให้เอาส่งคนให้คลิปใ,ใหม่ๆต่อไปส๊ายดาย่